สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วนคือเก่าครับ มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเรือคือเก่านะครับ ตัวนี้เป็น รีดไฟเบอร์เฮ็ดพินเรือนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเรือ ตัวเรือบ่ทันถ่ายนะครับเฮาลงสีไว้ เฮาบ่ทันได้ลงใย นะครับ เฮาจะรีดออกจากโม่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แบบมัน ตัวนี้คือเฮารีดใส่ใหม่เฮาต้องการสีน้ำเงินเฮาก็ทาสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ หลังจากที่รีดเสร็จ รีดแล้วเฮาก็จะมาตัดขอบ เฮาเฮารีดแล้วนี่ ขอบมันจะโผล่อยู่แบบนี้นะครับนี่ครับ ขอบจะโผล่อยู่แบบนี้ บัดนี้ มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้วเฮาก็จะมาตัดให้เสมอขอบนี้นะครับ นี่ครับ ตัดให้เสมอตามขอบนะครับ ตัดเสมอตามขอบแล้วเราจึงจะ มาแกะนะครับต่อไป นะครับ อันนี้ผมตัด ริมเดียวก่อน ตัดให้เบิ่งนะครับ ครับคือส่วนเราตัดนี่ ตัวนี้ตัดออกแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ ตัดออกแล้ว ฝั่งทางนี้จังยังบ่ทันได้ตัดนะครับ ตัวนี้นี่แนมเห็นสีนี่บ่แม่นบ่แม่นอากาศนะครับ ผมเอาสีคนละสีมาป้ายซ่อมเก็บหน่อยหนึ่งนะครับ จังว่ามันแนมเป็นด่างๆ นะครับตัว ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแท่นเครื่องนะครับ ตัวตัวช่องตัวนี้ นะครับช่องตัวนี้ แล้วก็เราจะปิดอีกเทื่อนึง แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเราก็จะปิดอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัว นี่มาให้เบิ่งตัวสิตัดปิดนะครับ นะครับ ตัวนี้เราก็รีดเป็นแผ่นแนวนี้ เราก็จะมาวางแบบนี้นะครับ วางปิดตัวนี้ นี่ครับ เราก็จะมาวางปิดแบบนี้ บัดนี้เราก็จะปิดไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ ปิดไฟเบอร์ยึดไปอีกชั้นหนึ่ง คือส่วนนี้มันก็จะเป็นกล่องลมต่างหาก บัดนี้ส่วนตัวนี้ ตัวกล่องพินตัวนี้ มันก็จะตัวปิดนี่สิหนาใหญ่กว่านี้นะครับ มันก็จะปิดอยู่นี่นะครับ ปิดอยู่ประมาณนี้ ปิดนี่แล้วก็เราก็ปิดไฟเบอร์ไว้ เพื่อเวลาน้ำเข้าตรงรูน็อตมันก็จะอยู่ในห้องนี้นะครับ มันจะบ่เข้ามาในส่วนกล่องลมนะครับ บัดนี้แล้ว ตัวปิดตัวนี้เราก็จะมาเฮ็ดเป็นโครงยึด ยึดความแข็งแรงนะครับ โครงตัวนี้จะเป็นโครงเป็นไฟเบอร์ล้วนๆนะครับ สำหรับบล็อกนี้ แต่ว่าผมเซาเฮ็ดรุ่นเก่ามันเป็นไม้เป็นอันนี้ อายุการใช้งานมัน <coughs> จักสิได้จักปีนะครับ เรื่องรั่วมันบ่รั่วดอกครับเรือไฟเบอร์ แต่ว่าอายุการใช้งานคือขอบเหล็กพิน พินเหล็ก พินไม้จั่งซี้ อายุการใช้งานจักสิได้โดนปานใดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ทาสีไว้คือกัน หากบ่ทันได้ลงใยนะครับ ถ้าลงใยแล้ว ตัวนี้ครับ เราลงใยแล้วเราถอดออกมันก็จะได้เป็นสีที่เราเฮ็ด <coughs> ที่เราเฮ็ดเลยนะครับ สีเราบ่ต้องมาเก็บ นี่แกะออกมา ลำนี่ ตัวนี้ลำแล้วนะครับ ลำแล้ว ฝนตกครับเมื่อเช้านี่ จะว่ามีรอยหยดน้ำแน่นะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลำนี้เป็นสีฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟ้าขาว แต่ว่าต่างแค่ขอบพินนะครับ ขอบพิน แล้วแต่สีสั่งเนี่ยครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วแต่เราสิสั่งนะครับ แต่ว่าตัวฟ้าขาวนะผมเฮ็ดให้มันคือกันเบิดทุกลำนะครับ ต่างแค่ตัวนี้ ว่าอยากได้สีหยัง ส่วนหลายผมสิเน้นน้ำเงินนี่แหละครับไว้ เน้นสีน้ำเงินนะครับไว้ เป็นฟ้าขาวน้ำเงินคือตัวนี้นะครับ แกะเฮาแนมทางนี้มันน้ำเงินเว้ยฟ้า ฟ้ามันออกเป็นหมองๆอยู่ครับ แต่ว่าเวลาเราแกะออกมันก็จะได้สีเข้มแบบนี้นะครับ สีฟ้า นี่ครับ สีม่วนนี่ดี ดีหยัง มันมันทนนะครับ สีผสมกับไฟเบอร์นี่ มันทน มันมันบ่ลอก มันบ่ลอกบ่หลุด นี่ครับมื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่ง พินเรือนะครับ วิธีทำเฮ็ด การเฮ็ดพินเรือ เฮ็ดแบบใดเฮ็ดแนวใดนะครับแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายเป็นวิธีทำ ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วนะครับว่า มันเป็นออกมาลักษณะแบบใดนะครับ นี่ครับหม้องมันเป็นช่องนี้เราก็ต้องปิดเบิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีโครงยึดอีกเทื่อนึง ยึดเพื่อความแข็งแรงนะครับใส่ลงไปบัดนี้ เพราะว่ามันบ่มีส่วนเป็นไม้ส่วนเป็นตะปูนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง เจ็ดนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง เจ็ดนะครับ ครับ หรือถ้าผู้ใดอยากเข้าเฟซนะครับ ชื่อเฟซอ๋อนการสร้างหรือว่าเรืออุบลนะครับ เข้าได้ทั้งสองนะครับขึ้นคือกันเบิด นะครับบัดนี้ผมก็สิตัดให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ตัด ตัดให้ขอบมันเสมอเบิดทุกฝั่ง แล้วก็จะแกะออก แกะออกเอาไปประกอบใส่ ตัวนั้นนะครับลำเทิง ลำสีน้ำเงินลำนี้ ลำตัวรีดใหม่ กับลำนั้น สีน้ำเงินคือกันครับแต่ว่าต่างที่ความหนาความบาง ผมเฮ็ดเป็นสองรุ่นนะครับ รุ่นบางนั่นเป็นรุ่นธรรมดาที่เฮ็ดทั่วไป แต่ว่ารุ่นไผอยากได้รุ่นหนาพิเศษขึ้นมาอีกจักหน่อยก็ เพิ่มเงินขึ้นอีก สองพัน นะครับผมบ่ได้คิดหลาย ครับผม ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำได้เลยครับ เพราะว่าการที่เรากดแชร์นี่ก็เพื่อเพิ่มความรู้ผู้ที่ อยากเป็นอยากซ่อมจั่งซี้นะครับเพื่อซ่อมเรือเจ้าของเล็กๆน้อยๆซ่อมถังพลาสติก ซ่อมอันนี้ได้เบิดนะครับ พลาสติกไฟเบอร์ หลักการมันก็ซ่อมง่ายๆนะครับเพชรไฟเบอร์ ก็สุดท้ายนี่ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ในคลิปต่อไป สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ